สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ เช้าวันศุกร์นี้ก็เหมือนเดิมครับ จะมี NFL แข่ง คราวนี้เนี่ยจะเป็นประเดิมสัปดาห์ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็แข่งกันตอนเวลาเดิม แปดโมงสิบห้า นาที เอาไอแรมครับ จะไปเยือนซานฟรานซิสโก โฟร์ตีไนเนอร์ส ที่ผ่านมาแรมชนะ เจ็ด แพ้ หก สู้แต้มต่อนั้นได้ หก เสีย เจ็ด ขณะที่ทาง Niners นั้นชนะ หก แพ้ เจ็ด สู้แต้มต่อนั้นได้มา ห้า แล้วก็เสียไป แปด โดยแรมเนี่ยมาแรงเอาไอ้ช่วงปลาย ประมาณสัก สอง เดือน มาทำให้ทีมนั้นตอนนี้มีเบียดในการลุ้นเข้ารอบเพลย์ออฟแล้วนะครับ เพราะว่าชนะมา หก ใน แปด นัด ล่าสุดนี้ถือว่าพลิกพอสมควรเลย เกมบุกจัดจ้านมาก เล่นงาน Buffalo Bills นะครับ สี่สิบสี่ต่อ สี่สิบสอง ทางที่ก่อนแข่งนั้นเป็นรองอยู่ที่ สามจุดห้า ก็เลยทำให้ เจ็ด เกมหลังนั้นพวกเขากินแต้มไป ห้า นัดด้วยกัน คู่ที่พวกเขาสู้กับ Buffalo Bills เนี่ยก็เป็นคู่ที่ทำสกอร์สูงสุดของซีซั่น มี รวมทั้งหมดถึง สิบสอง ทัชดาวน์ แล้วก็ได้ระยะมา เก้าร้อยสอง หลา แล้วไม่มีฝ่ายไหนที่เสีย turnover เลยนะครับ ตอนนี้ไล่บี้ Seattle Seahawks ซึ่งเป็นจ่าฝูง เอ็น เอฟ ซี ตะวันตก ห่างกันเพียงแค่ หนึ่ง เกมแค่นั้นเอง ส่วน โฟร์ตีไนเนอร์ส เองสัปดาห์ที่แล้วก็ยังต่ออายุในการลุ้นเข้ารอบ ด้วยการเปิดบ้านทุบชิคาโกแบร์นะครับ สามสิบแปดต่อ สิบสาม ก็กินแต้มที่ลบสามได้สำเร็จ เพียงแต่ว่า ห้า เกมหลังเนี่ยพวกเขาเพิ่งจะมีปัญญากินแต้มก็ไอ้หนนี้แหละครับ สี่ เกมก่อนหน้าเจ๊งมาทั้งหมดเลย เกมบุกของพวกเขานัดที่แล้วนี่ถือว่า ทุบใส่บัฟอาทุบใส่ชิคาโกแบร์แบบกระจุยกระจายนะครับนำแบบม้วนเดียวจบ เพียงแต่ตอนนี้ทีมก็ยังไล่ทางซีฮอคอยู่ สอง เกมด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าความหวังของไนเนอร์ที่จะเข้ารอบเนี่ยมันจะต้องไปในทางเป็นแชมป์ดิวิชั่นอย่างเดียวแล้วนะครับ โอกาสในการจะเข้าแบบ wild card นี่ถือว่าคือจับเลย คู่นี้เวลาเจอกันทั้งหมด สิบ นัด ไนเนอร์สก็ยังมีอดีตที่ดีกว่า กินแต้มใส่แรมไป เจ็ด จาก สิบ หน แล้วก็ เวลาที่คู่นี้เจอกันมา ห้า เกม สกอร์รวมมันจะออกสูงไป สี่ นะครับ เพียงแต่ไนเนอร์สในช่วงหลังๆนี้เฝ้าบ้านไม่ค่อยดีเลย ปรากฏว่าเวลาเฝ้าบ้านมา สิบสี่ เกม เจ๊งไปถึง สิบ ครั้งด้วยกัน ก็ต้องบอกว่าเอาไอ้ฟอร์มล่าสุดเนี่ย ก็สาเหตุหนึ่งที่แรมนั้น เขาเรียกว่าเดินเครื่องได้อย่างเต็มสูบ เพราะว่าเกมบุกกลับมาพร้อมหน้ากันละ อย่างสองปีกอันตราย คูเปอร์คัพกับพูคานาคัวนั้น ก็กลายมาเป็นอาวุธทีเด็ดให้กับทีมมากๆนะครับ แล้วอย่าลืมว่า โฟร์ตีไนเนอร์ เนี่ยทีมรับยังไม่สมบูรณ์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทีมนั้นอาจจะย้ำแค้นใส่ ทาง Niners อีกก็เป็นไปได้ หลังจากที่สัปดาห์ที่สามนะครับ พวกเขานั้นถูกมองว่าเป็นรองในบ้านตัวเองอยู่ที่ หก แต้ม แต่กลับพลิกเอาชนะ Niners ไป ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบสี่ ส่วน ทางฟากไนเนอร์เองเนี่ย เกมบุก ก็อย่างที่ทราบกัน สองตัววิ่งมือหนึ่งมือสองนะครับจอร์แดนเมสันกับคริสเตียนแมคคาฟี่ก็หายไป ปกติแล้วเกมวิ่งของทางไนเนอร์เนี่ยจะเป็นของแสลงของแรมนะครับ แต่พอขาดสองตัวเนี้ย มันก็ต้องส่งผลยังช่วยไม่ได้ละ แม้ว่าแรมนั้นจะเป็นทีมเยือน แล้วก็เป็นบอลรองด้วย แต่ในอดีตนะครับ ที่ผ่านๆมาเวลาแรมเป็นบอลรอง สิบ นัดหลังเนี่ย พวกเขากินแต้มได้หกนะครับ แล้วก็ ไอ้หกนัดที่กินแต้มเนี่ยยังถึงกับชนะเกมไปสี่ครั้งด้วยกัน สำหรับเช้าที่ถึงเนี่ยผมว่าเกมมันสูสีมาก แล้วก็ด้วยสภาพเกมบุกของทางแรมที่ตัวดูครบเนี่ยเผลอๆเนี่ยพวกเขาอาจจะบุกชนะไนเนอร์ด้วยซ้ำไป แล้วการที่มีอยู่ประมาณสักสามแต้มในมือก็ถือว่าเป็นโบนัส เพราะฉะนั้นคู่เช้าที่จะถึงนี้ผมชอบ แอล เอ Ram ครับ เอามาฝากให้กับทางสมาชิก แล้วก็แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันๆครับ